พี่ดาวพี่ดาวหนูสงสัยค่ะ หนูไม่เคยเห็นปุ่มกดแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ อันเนี้ยเขาเรียกว่า BOA เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นที่อเมริกา มีตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แล้ว ใช้ครั้งแรกอะกับนักกีฬาสโนว์บอร์ด มันทั้งอากาศเย็นแล้วก็อันตรายผาดโผนมากเลยอะการผูกเชือกรองเท้าให้แน่นเนี่ยยิ่งต้องสำคัญมากๆ การใช้ BOA แล้วหมุนก็จะช่วยดึงเชือกให้ดึงเท่ากันทั้งสองด้าน และยังปรับความกระชับได้ตามที่ต้องการได้ด้วย หลังจากนั้นน่ะแบรนด์อุปกรณ์กีฬาดังๆระดับโลกนะเขาก็เอา BOA มาใช้ในอุปกรณ์สินค้า อย่างเช่นรองเท้าวิ่ง trail ของ Adidas รองเท้ากอล์ฟของ Nike Mizuno Ecco รองเท้าแบดมินตันของ Yonex รองเท้าปั่นจักรยานและหมวกกันน็อกของ Fox จ้า ของดีๆแบบเนี้ย Hugpapa เขาก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์มา มาใช้กับเป้อุ้มเด็ก เป็นเป้อุ้มที่มีนวัตกรรมไม่ซ้ำใคร ช่วยให้พ่อแม่ปรับกระชับพอดีกับสรีระไม่แน่นตึงหรือหย่อนไป ตอนนั่งพักก็คลายออกง่ายๆ แบบนี้สะดวกมาก
หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงขายดี
มันเจ๋งขนาดเนี้ยระวังของหมดสต็อกด้วยนะจ๊ะ